In my mind, like a fantasy. Disco nights, baby, come with me. Feels so good, I want to go inside. You can do it, oh, you can do it right. Do it, baby, do it right. It's electric, you and I. If you want to, I'll be your guide. We can do it, baby, hold on tight. Do it, baby, have a taste. We got the rhythm in our veins. Disco heaven, better dancing and sing. I'll be your lollipop, you can be my sugar thing.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Traveling with Science
เพราะวิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบๆตัวเราครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ยังคงอยู่ที่สวนน้ำ Cartoon Network Amazone ค่ะ
ใช่เลยครับ
ในเมื่อวานนี้เราอยู่กันโซนไหนคะ
เมื่อวานเลยเราไปที่โซนการ์ตูนนิเวิลด์โซนเด็ก
อืม ปังยานี่ชอบมากเลย
โอ้โหจนตอนนี้เราหาปังย่าไม่เจอแล้วหายไปเล่นในอุโมงค์ไหนก็ไม่รู้
เอาล่ะ แต่วันนี้นะ เป็นวันของเราเนาะ
ใช่เลยครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซน The Omniworld ค่ะ
ใช่เลยโซนแบบ dark ๆสายเรา
ใช่ มีเครื่องเล่นมากมายเลย แล้วก็มีสไลเดอร์ที่ลื่นเร็วที่สุดอีกด้วย
หืมเอ้า แล้วอย่างงี้ปังย่าจะเล่นได้ป่ะพี่แพม
ปังย่าก็เล่นได้ในบางเครื่องเล่นค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีการ save ความปลอดภัยนะคะ คือถ้าเกิดปังย่าเนี่ยมีส่วนสูงที่โอเคก็จะได้เล่นค่ะ ถ้าอันไหนเนี่ยปังย่าสูงไม่ถึงก็ไม่ได้เล่น เป็นกำลังใจให้เราก็แล้วกันนะ
แล้วอย่างนี้จะได้เล่นไหมเนี่ย
อุ้ยเราก็สูงนะ ได้เล่นแน่นอนแหม
โอ้โหไป
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะไปเลยไป
ไปกันเลย ไป
Baby, have a taste. We got the rhythm.
The Omnitrix เป็นสไลเดอร์ที่เร็วที่สุดในโลก เครื่องเล่นนี้ต้องใช้ผู้เล่นไม่เกิน สาม คน โดยผู้เล่นจะดิ่งลงมาจากหอคอยที่สูง เจ็ดสิบเจ็ด ฟุต โดยท่อสไลเดอร์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษในลักษณะกลมก่อนที่จะพุ่งตัวลงในเครื่อง Omnitrix จากนั้นผู้เล่นจะโดนเหวี่ยงเข้าไปทางด้านบนของ Magic Sphere และออกมาทางลาดในแนวตั้งและดิ่งลงสู่น้ำค่ะ
Have a taste. We got the Rhythm in our veins. Disco heaven better dance insane. I'll be your
และตอนนี้นะคะเรากำลังจะเล่นเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า The Omnitrix ค่ะ
ใช่ครับผม แต่กฎของ Omnitrix นี้ก็คือว่าผู้เล่นต้องไม่เกิน สี่ คนนะครับผมแล้วก็ชั่งน้ำหนักรวมกันแล้วก็ต้องเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้น
ใช่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ใช่เขาบอกว่า ยิ่งหนักก็จะยิ่งเร็ว
ใช่ แล้วอันนี้เป็นสไลเดอร์ที่เร็วที่สุดด้วยเอ้ย
ใช่ครับ ไปกันเลยไหมไป
ไปเลยไป
ไปเลย
พร้อมยัง
เวลาปล่อยไปห้ามห้ามปล่อยมือเลยนะครับ
Do it, baby, do it right. It's electric, you and I. If you want to, I'll be your guide. We can do it, baby, hold on tight. Do it, baby, have a taste. We got to do it right. It's electric, you and I. If you want to, I'll be your guide. We can do it, baby, hold on tight. Do it, baby, have a taste. We got the rhythm in our veins.
มีมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
นี่นี่เราอยู่ดาวดวงไหนเนี่ย
คือแบบว่าดาวโลกหรือเปล่า
คุณแพมมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
คือแบบว่านึกว่าตายไปแล้วเกิดใหม่อะ
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากสนุกมากคือแบบต้องลองจริงๆ ต้องลอง
คุยกับผู้ชมหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ
ใครที่แบบว่าอยากได้ความตื่นเต้น ต้องลองเลย เพราะว่ามันทั้งมืดทั้งเร็วออกมานี่แบบว่า คืออะไรคือโลกหรือเปล่าที่นี่คือโลกหรือเปล่า
นี่เราอยู่ดาวดวงอะไรเอ่ย
รู้สึกมาต๊อปมารู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โห
คุณท็อปรู้สึกไงบ้างครับผม
เกือบหมดความเป็นชายแล้วครับคุณ
เอาง่ายๆมันมีจังหวะอยู่จังหวะหนึ่งอะน่ากลัวมากเหมือนตัวจะพลิกอะ
อ่ะ มันจริง ใช่
คือตอนนั้นแบบว่าถ้ามือหลุดก็คือ อาจจะกลิ้งลงมา
คือตอนนั้นเก่งแบบโอ้โห โอ้โห
แต่ก็คือสนุกค่ะ ปลอดภัยค่ะ ทดลองแล้ว อยากให้มากันเยอะๆ
เยี่ยม